หลังจากที่เราจัดตั้งโครงการ 1 เทรดต่อวัน 1,000 ต่อชีวิต เราว่ามันดีต่อชีวิตประจำวันมากๆเลย อย่างเทรดนี้เป็นของเช้าวันที่ 7 ตื่นมาก็ดูแค่ Time Frame H4 ค่ะ เห็นว่ามันเป็น Sig Pad 3 และยังเหลือ TP2 ก็เลยตัดสินใจเข้าเลย จริงๆแล้วเนี่ยตามระบบแม่ปลาปากกาเขียวเนี่ย TP1 เนี่ยมันชัวร์ๆแน่นอนค่ะ 100% แต่ TP2 เนี่ยก็แล้วแต่แรงกราฟแล้วก็แล้วแต่ตลาดว่าจะทำถึงไหมนี้เราก็แพ้ไปค่ะ
เทรด
ก็เลยปิดกราฟแล้วก็แต่งตัวออกไปทำงาน และหลังจากที่ทำงานเสร็จนะคะ เราก็เลยแวะไปขอพรกับพระพิฆเนศค่ะ อยู่ที่ตึกฟีนิกซ์นะคะ เป็นปางเหรัมพนคติค่ะ พระพิฆเนศนะคะ ปางนี้จะเป็นปางที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนทองทั้งองค์เลยนะคะ อายุมากกว่าหลายร้อยปีแล้วนะคะ ใช้เวลาแกะสลักนานถึง 8 เดือน แล้วก็ใช้ช่างฝีมือถึง 7 คน น้ำหนักทั้งองค์เนี่ยค่ะ รวมประมาณ 10 ตัน สูงมากกว่าตึก 2 ชั้นเลยนะคะ และในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีแค่ที่นี้ที่เดียวนะคะ ที่เป็นปางนี้รถที่ตึกได้เลยนะคะ
จอด
แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 6 เลยค่ะ ทางเข้าเนี่ยก็จะหรูหรามากเลยนะคะ ดูจากโถงทางเข้ามี chandelier สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะต้องบูชายังไงนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะ หลังจากที่เราขึ้นมาที่ชั้น 6 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดประตูเข้าไปในบริเวณโซนที่บูชานะคะ เดี๋ยวจะมีพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคนขายของบูชาประจำเทวาลัยค่ะ เขาจะแนะนำให้เราชุดบูชานะคะ เริ่มต้นก็จะมีราคา 100 บาทค่ะ ก็จะได้ดาวเรือง แล้วก็จะได้สร้อยไข่มุกนะคะนำไปบูชาที่องค์พ่อพิฆเนศนะคะ แล้วก็จะมีชุด 200 บาทค่ะ ในถาดนี้จะเป็นชุด
แล้วชุดบูชานี้ต้องใช้อะไรบ้างคะ
200 บาทนะคะเพราะว่าพวงมาลัยจะพวงใหญ่กว่าส่วนที่อยู่ในพานนี้นะคะ
ดอกไม้
ก็จะเป็นชุด 100 บาทค่ะ ทั้ง 2 ชุดนี้ก็จะได้ไข่มุกเหมือนกันนะคะ เพื่อนำไปบูชาค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาไข่มุกสีอะไรนะคะ
เลือกเอา
ก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะ เราก็จะเดินไป อันนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบว่างมากๆนะคะ อยู่ชั้นบนสุดชั้น 6 เลย ก็ดูสะอาดสะอ้านข้างเงียบนะคะ
ค่อน
ไม่มีความวุ่นวายเลยค่ะ ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงบ่ายแล้วด้วยค่ะ คนก็เลยแทบจะไม่มีเลยนะคะ พี่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ ให้เราไปบูชาพระก่อนนะคะ จุดธูป3 ดอกนั้นก็มาจุดธูปบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ
หลังจาก
ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่นะคะ แนะนำให้เราทุกขั้นตอนเหมือนกัน อันนี้เราบูชาตัวน้ำผึ้งเพิ่มนะคะ แล้วก็นมแล้วก็น้ำด้วยค่ะ หลังจากที่เราบูชาเสร็จก็สามารถลาแล้วก็นำกลับไปกินเพื่อเป็นความสิริมงคลได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่เราบูชาตัวน้ำผึ้งเพิ่มนะคะให้เพื่อนๆได้ลองไปเห็นกับตานะคะ
ค่ะ อยากค่ะ
เป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันองค์พ่อพิฆเนศที่แกะสลักไม้ทั้งองค์นะคะ คนไม่เยอะค่ะ ไปได้ไม่เบียดเสียดแน่นอนค่ะที่จอดรถเนี่ยรู้สึกว่าชั่วโมงละ
ค่ะ
30 บาทนะคะ เราจอดไปชั่วโมงนิดๆเขาก็เก็บอยู่ที่ 60 บาทค่ะ แล้วใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมานะคะ แนะนำให้ไปกินเลยค่ะ ที่นี่จะมีร้านอาหารวีแกนนะคะ ก็คือจะมีร้านโซวีแกนค่ะ อันนี้คือเป็นร้านในดวงใจของเรามากๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านนี้อยู่ที่นี่ด้วย แต่ว่าจะเป็นในส่วนของตามสั่งนะคะ ไม่เสียดายไม่ได้ถ่ายรูปเมนูอาหารมาให้ดู มีหลากหลายมากเลยค่ะโซวีแกนที่อื่นที่เราไปกินนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นข้าวแกงนะคะก็วันนี้มาประมาณนี้ค่ะ
ก็
เอาไว้เดี๋ยวจะมาทำคลิป Trader Part Time Lifestyle อีกนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเข้าโครงการ 1 เทรดต่อวัน 1,000 ต่อชีวิต ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่หลังไมค์เลยนะคะ จะมีแนะนำจุดเข้าให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ